สวัสดีครับชาว Piggy นะครับ วันนี้เราจะมาแจก Bubble Bee นะครับ จากเกมเมื่อวานนะครับ เกมที่ให้ทายน้ำหนักเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำหนักกันนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ ของตัวนี้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อน ก็คือ 080 นะครับ มีคนทายถูกหลายคนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครทายถูกบ้าง ถ้าใครทายถูกกับผมจะส่งไอ้นี่ให้นะ UID ให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีใครบ้างครับ ผมจะส่ง UID ให้นะครับ แล้วก็แอดเพื่อนมาครับ นี่ผมลบรอหลายคนแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่ามีใครบ้างครับ